สวัสดีครับ FC แฟนช่อง มื้อนี้หมอหลวยพามาตามแนวทางของแม่ติ๋มนะครับ เพิ่นฝันเห็นเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะครับ เช้ามาเขาเจ้าโทรมาบอกว่าเสียชีวิตจริงๆ นะครับ งวดนี้เพิ่นว่าจะตามเลขอายุนะครับ กับ พ.ศ. เกิด ลองไปติดตามครับว่าฝันเป็นจริงเพิ่นได้ตัวใด อายุเท่าใด ไปเลยครับ เบิ่งพี่น้องครับ
เห็นบ่ อยู่ในกระโหลกเลยนี่
ครับ
ในกระโหลกเลยนี่ ผู้งามๆ เลย บ่แม่นผู้ขี้
เอา แม่น แม่นอยู่ เป็นรุ่นพี่สาวแม่ติ๋มบ่ครับ
เป็นรุ่น ผู้งามเขา นี่ผู้งาม
ส่งมาให้นะครับ
ฝันว่าเพิ่นส่งว่าเพิ่นเป็นตายละ บัดนี้น้องได้ไลน์มามื้อเช้านี่ ตายอีหลีไหม
ว่าไงว่าแม่ติ๋มนี่ฝันเห็นผู้นี้ก่อน เพิ่นชื่อหยังครับ
ชื่ออีหยังล่ะ ชื่ออีเหลนอีหลีเพิ่นล่ะ
ว่าไงเป็นคนรู้จักกับแม่ติ๋ม
คนบ้านเดียวกันไหมติดกันไหม
บ้านเดียวกัน
เพิ่นก็มาอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นมาอยู่ขอนแก่น เพิ่นมาหากินอยู่ขอนแก่นนี่ 30 กว่าปี บัดนี้ลาวเด้ มื้อนั้นลาวอุบัติเหตุเด้ ลาวไปสุรินทร์
ครับ
รถพาลงข้างทาง รถพาล้มไหม รถ
ครับ รถใหญ่วะ
แม่น รถเก๋งนี่ล่ะ
ครับ
แต่บัดนี้ลาวก็เข้าโรงพยาบาลอยู่สุรินทร์เลย บัดนี้น้องก็เลยย้ายมาอยู่ขอนแก่น จากขอนแก่นแล้วขอย้ายไปบ้านอีก แพร่อีก บัดนี้ลาวออกโรงพยาบาลเลยเด้ ลาวออกโรงพยาบาลได้นี่ละมื้อที่สาม หมอบอกให้ไปอยู่บ้านนะ บัดนี้เลยมาเข้าความฝันว่าลาวตายว่าจั่งซี้ล่ะ ความฝันน่ะว่าลาวตาย บัดนี้มื้อ 11 โมงล่ะ น้องเลยไลน์มาล่ะ ว่าเอา ยายนั่นเพิ่นเสียแล้วเด้ ว่าซั่นน่ะ เอา ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ว่าฝันว่าเพิ่นตายแหม ว่าจั่งซี้ล่ะ
ฝันแม่น ฝันเป็นจริงตัวนี้
มันเป็นจริง
แม่ติ๋มฝันเห็นว่าลาวตายแล้วในความฝัน
แม่น
คล้ายมาสั่งลาจั่งซี้บ่ครับ
คืออยู่เนาะ
ครับ แล้วก็ 11 โมงสวยออกมา น้องสาวไลน์มาบอก
ไลน์มาบอกนี่ล่ะว่า
ลาวเสียแล้ว
ยายอันอยู่ข้างบ้านเฮาแหม อันที่มันมาแต่ขอนแก่นแหม เพิ่นเสียแล้ว มันวาง 11 โมง มันว่าจั่งซี้ เอ้า ก็เลยว่า ฝันเมื่อคืนแล้ว ฝันว่าลาวมาหาอยู่เนี่ย หรือว่าฝันว่าลาวตายนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
มาตายอีหลีแหม ผู้งามงามเด้ ลาวเป็น
แม่นอยู่ ขนาด
งาม
ขนาดเบิ่งถ่ายในโทรศัพท์เลยยังงามอยู่นะครับ แสดงว่าลาวเป็นคนที่
บ่ผอมเนาะ ว่า เต็มพอหล่ออยู่
ว่าแต่คือคนหลับเนี่ยแหม เออ ในฝันเป็นจริงเหรอ บาดพะโลก เขาส่งอันอายุลาวมานำบ่ครับ
บ่เห็น
บ่เห็นส่งเนาะ
แต่ว่า
บ่ลอง
ฮู้ว่าลาวเกิด 07 เด้
จำได้เลย
เพราะว่าพี่ยิ่งว่าพร้อมเพิ่นน่ะนะ พี่ยิ่งติดกันนี่ล่ะ เพิ่นเกิด พ.ศ. 07 ว่าซั่น พี่ยิ่งว่า
2507
เพิ่นก็เป็นหมู่กันกับพี่สาวอะนะ
ครับ
ของนี่เป็นน้องเพิ่นอยู่ เจ้าของได้ 11 ปีเนาะ
ครับ
7 8 9 11 เป็นน้องตั้ง 3-4 ปี
ฝันมันเป็นแม่นทั้งเนาะ ฝันเป็นจริงเลยตัวเนี่ย
เป็นจริงเลย
แต่ว่าแม่ติ๋มนี่รู้แล้วว่าลาวเกิดอุบัติเหตุ รู้อยู่
รู้ ได้หาไปเบิ่งลาวพุ่นล่ะ โอ้ ได้ไปเบิ่งขอนแก่นพุ่นล่ะ
จะได้ไปเยี่ยมกันเนาะ
ได้ไปเยี่ยมอยู่สองครั้งอยู่ อยู่ขอนแก่นนี่เป็นเดือนพุ่นตั๊ว อยู่กับหมอ
ก็ย้อนไอ้แม่ติ๋มฝันเกี่ยวเพิ่น เพราะว่าเฮาได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่น จิตเพิ่นเลยผูกพันกับเฮาอยู่
แม่น
เพราะธรรมดาคนห่างกันโดนๆ จัก 20 ปี 30 ปีนี่บ่น่าฝันหากันนะ
อันนี้
อันนี้ได้ไปเยี่ยมกัน
ฝันไปเยี่ยมลาวสองเทื่ออยู่ ลาวอยู่ขอนแก่นโรงพยาบาล
ก็เลยเป็นเหตุ
ลาวก็เนาะ นั่นได้อยู่ ลาวก็สื่อสารได้อยู่ ลาวเว้าได้อยู่ วางไปเบิ่งลาวนั่นน่ะ
ครับ
วันนี้ลาวว่า ลาวเลยขอย้ายไปบ้าน มันอยู่ ไปจังหวัดแพร่นะ ขอย้ายไปบ้าน หมอก็เดินเรื่องย้ายให้เพิ่น เพิ่นก็ไปอยู่หั่นได้เดือนหนึ่งเด้
ครับ
เดือนกับ 3 มื้อนี่ล่ะ เพิ่นไปอยู่บ้าน โรงพยาบาล หมอก็บอกให้ว่าไปรักษาอยู่บ้าน เพิ่นก็บอกให้ไปบ้าน นี่ละมื้อที่สาม มาสองคืน สามคืน มื้อแลงเนี่ยเพิ่นมาบ้าน
ครับ
ก็เลยมารู้ข่าวนี่ล่ะว่า
ครับ เพิ่นเสียอีหลี
ก็ฝันมื้อคืนมาเข้าความฝันเด้บัดนี้ โอ้ ว่าเพิ่นตายล่ะ เอ้า ว่าเพิ่นเซาแล้วแหม ว่าซั่นว่าเนี่ย บัดนี้น้องเลยว่า มันไลน์มาบอกว่ามันเบิ่งไลน์ เอ้า ผู้ใดไลน์มาอีหยังวะ เห็นรูปนี่ล่ะ โอ้ เข้าใจเลย
ครับ ฝันคืนเช้ามาเสียอีหลี ครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นตัวเลขให้เบิ่งนะครับ ว่าอายุลาวเท่าใดนะครับ เอานะครับ แม่ติ๋มเพิ่น
แค่นี้นะ เดี๋ยวกันอู้กับเพิ่นกัน
แม่ติ๋มลาวก็ได้อายุมาแล้วนะครับ
แต่คืนนี้ได้มาหา
โทรถาม
ฝันว่ายายนงตายอีนี่แต่คืนนี้
โทรถามพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ ก็เพิ่นฝันกลางคืนนะครับ แล้วก็มาเสียชีวิตจริงๆ ตอน 11 โมงนะครับ เขาเจ้าส่งภาพมาให้พร้อมนะครับ อายุเพิ่นนี่ 59 ย่าง 60 นะครับ เกิด พ.ศ. 2507 หมอรวยก็ตัดให้สามชุดนะครับ คือ 07 59 60 นะครับ สำหรับความฝันของแม่ติ๋มในวันนี้นะครับ เพิ่นฝันเห็นเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ทางภาคเหนือนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็อยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะครับ ค่อยเสียชีวิต มาฝันเห็นตอนกลางคืนนะครับ เช้ามาก็เสียชีวิตจริงๆ นะครับ น้องสาวส่งรูปภาพมาให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเสียแล้วนะครับ พ.ศ. เกิดเพิ่นใน 2507 นะครับ อายุ 59 ย่าง 60 ปีนะครับ เดือนเกิดน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพิ่นว่าเมื่อกี้นะครับ หมอรวยก็เลยลงให้เลยนะครับ 07 59 แล้วก็ 60 เป็นกันพลาดนะครับ เพื่อกันความผิดพลาดนะครับ ลงให้ครบเลยนะครับ โทรถามมาเนาะแม่เนาะ
จ้า โทรถามแล้ว ลาวว่าอีกเดือนหน้านี่ลาวจะครบ 60 เต็ม จะได้เงินผู้สูงอายุแล้วแม่ เดือนหน้านี่แม่
โอ้ นะครับ บ่ได้ซ้ำเนาะ
บ่ได้ซ้ำ
เงินหลวงในยากอีหลีเขาว่า นะครับแม่ติ๋มเพิ่นก็ฝันแม่นอีหลีนะครับ โอ้ย ฝันกลางคืน เช้ามาเสียชีวิตโทรมาบอกเลย
แม่น ฝันว่า
นะครับ
ฝันว่าเป็น คือเพิ่นเสียชีวิตนี่ล่ะ
ครับ
ในความฝันน่ะ บัดนี้ฝันมื้อคืนนี่เนาะ
ครับ
แล้วยามมื้อเช้ามาก็ประมาณ 11 โมง เขาไลน์มาบอก เขาส่งรูปมาพร้อมว่า โอ้ เพิ่นเสียแล้วเด้อยายนี่ เอ้า คือว่า คือฝันว่าเพิ่นตาย คือตายอีหลีตอนนี้ระวังสิอยู่
ฝันได้มาแม่นแท้เนาะ นะครับ
อายุเพิ่นก็ 59 ย่าง 60 นี่ล่ะ
ครับผม
เกิด 07
07 เนาะ
2507
หมอก็ลงให้ครบเลยนะครับ สำหรับแนวทางความฝันของเพิ่นนะครับ แล้วก็ฝันเป็นจริงซ้ำนะครับ ว่าเนี่ย เพิ่นอาจจะมาให้โชคเนาะ
จ้า
ได้ร่วมทำบุญนำเพิ่นนะครับ
แม่น
แม่ติ๋มแล้วก็ฝันแม่นคักแม่นแน่เนาะ โอ้ บ่น่าเชื่อเนาะ เอ้ย
ก็ฝันแค่นี้ล่ะจ้า
ครับผม นะครับ แม่ติ๋มมาขายของ ฝนห้ำมาแม่ ฝนห้ำเตี๋ย ฝน ห้ำ มาขายของกับเปียกเบิดเลยเตี๋ยเพิ่นว่า
เปียกเบิด
ฝนห้ำนะครับ เดี๋ยวได้ตักไม้ลูกชิ้นแล้วครับเบิ่งนะครับ ฝนห้ำ ฝนแห้งครับเด้อ นี่นะครับ ฝันแม่นให้นะครับ นะครับ ก็บ่แน่นะครับ งวดนี้อาจจะเป็นโชคลาภนะครับ หมายถึงว่าเพิ่นมาให้โชคก่อนเสียชีวิตก็เป็นไปได้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น แม่นอยู่
ฝันแม่นบัดนี้ก็บ่แน่
เป็นตาย้านเนาะ ฝัน
เออ
ฝันจังซี่เป็นตาย้านอยู่
ว่าอย่าไปหาฝันเกี่ยวกับสามีเด้อ
บ่ละ
เออ บ่ไหวเด้ ฝันแม่นบัดนี้
บ่าย 2 กว่า
นะครับ
นี่ยังให้เปิดร้านอยู่ ก็ฝันจังซี่ล่ะจ้า
เอานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ความฝันของแม่ติ๋มในวันนี้นะครับ ฝันที่เป็นจริงนะครับ ฝันแปลก ฝันเห็นเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะครับ เพิ่นก็เสียชีวิตจริงๆ ดีเด้อพี่น้อง ฝันกลางคืนเช้ามาเสียชีวิตเลยนะครับ พ.ศ. เกิดใน 2507 นะครับ อายุ 59 ปี ย่าง 60 หมอรวยก็ตัดให้ 07 59 60 ครบเลยเนาะ บ่มีพลาดนะครับ ตัดให้เบิดเลยนะครับ เดือนเกิดในประมาณพฤศจิกานะครับ ตัวที่เต็มปีเพิ่นนะครับ อย่างอื่นบ่ฝันบ่แม่ติ๋ม
จ้า บ่ฝัน ฝันแค่นี้ล่ะ
ฝันแค่นี้เลยเนาะ
ตื่นเช้าพอดี
พอดีแจ้งเลยตัวนี้
แม่น ฝันแล้วพอดี บ่ฝันหยังเลย
บ่ฝันหยังเลยนะครับ ก็มาหาแม่ติ๋มทีหนึ่งอยู่ เพิ่นว่าทันได้ฝันนะครับ ผมว่าได้ฝันนี่แหละนะครับ เป็นคนฝันแม่นนะพี่น้องเด้อนะครับ ฝันเห็นบ้านไผ เขามักจะออกเลขเด้ ฝันบ้านเห็นบ้านคน งวดนี้มาฝันว่าเพิ่นเสียก็เสียอีหลีนะครับ
เลขที่บ้านเพิ่นนั่น 89 เด้ ออกเลยเด้เนาะ ออกเลยเด้อ
จำได้บ่เลย 89 วะ เออ ออกก่อนแล้ว
ออกก่อนแล้วเลขที่บ้าน เพราะว่า 89 มา จำมาเลขที่เฮือนเพิ่น 89 เด้ แล้วออกไปแล้วเด้ 89 ว่าหั่นเด้
หมู่ใดครับ
หมู่ 8
หมู่ 8 เด้ 89 หมู่ 8 เอากับตัวเดียวคือเก่าเนาะ
89 หมู่ 8
อาจจะบ่ได้ลงก็ได้มั้งนะครับ น้ำอาจจะบ่ออกแล้ว ออกแล้วนะ ครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ติ๋มเด้อนะครับ งวดนี้ แฮงปังๆ นะเพิ่นเด้อนะครับ
โชคนำกันเนาะ
โชคนำกัน ฝันที่เป็นจริง
อย่าลืมแม่ค้าเด้อล่ะ
ครับ แม่ค้าใจดี มีน้ำใจ เอฟซีเพิ่นโชคหมานก็บ่ลืมนะครับเนาะ เพิ่นมีน้ำใจสุผู้สุคนอยู่เด้อ โชคหมานนะเพิ่นงวดนี้
กินเด้อเนาะ หาค้าขายล่ะ
แม่นครับ
มาถืกฝนซะ
ฝนก็ห้ำเงียบเลยใช่ไหม
เงียบ ฝนตก
เงียบ เบิ่งบรรยากาศเงียบเลยนะครับ เพิ่นว่ามีโชคอะ เอฟซีก็มีน้ำใจเด้อพี่น้องนะครับ แบ่งปันเพิ่นนะครับ เพราะ
ถืกหลายกับปันแบ่งมาให้กินเด้อจ้า
เพราะเพิ่นนี่มีกำลังใจแบ่งปันเนาะ เอาให้โชคให้หมานนะ แม่ติ๋มเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายเทื่อนึง